สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคน สวัสดีทั่วทิศทั่วไทย สวัสดี เอฟ ซี ทางไกลในต่างแดนด้วย สวัสดีค่ะพี่เมียม ก็ได้มาแต่เศร้าแท้
โอ้ยเนาะ
ฮะ
ตามตาม
ให้ให้ให้เซลนะเถิดโอ้ยเนาะ เป็นเป็นตาเอาไว้นี่ล่ะเด้อบ่ให้เมื่อดอกมาแต่เศร้าปานนี่ อยู่น้ำกันเล่นอยู่ในละ
ตามตาม
เอ๊ะติดตามติดตาม
เพราะว่าเดี๋ยวมาสายเนี่ยทางทางก็จะสะดวกแล้ว
โอ้
ไปเช้าทางอย่างนี้
โอ้ อื่นอื่นมีแผนนะคะอื่นมีแผนอะเที่ยวแรกแหกหมานบ่ล่ะถ้าเบิ้งเด้อค่ะทุกคนค่ะถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งว่าสิแหกหมานบ่เนี่ยบ่อของเฮา ก็ ถือฝนมือแรกมือสองมือว่านมือว่านฝนบ่เอ่อตกตกแต่ตกน้อยๆนะคะลิ่นๆอ่าแต่ก็โอเคอยู่ณตอนนี้ก็ ก็ถือว่าบ่เปียกปานใดเนาะเพราะว่าหมู่บ้านมันลิ่นๆมามันก็บ่แห้งปานใดก็มีแดดออกหลายซะส่วนมากนะคะ ทุกคนจ๋าแล้วมือนี้แดดออกดีอ้าวเที่ยวแรกมันก็ต้องแหกมานตัวบัดหานี่อะหัวหน้าจรยพาทีมงานออกงานเทิงสี่คันเด้อค่ะ ทุกคนค่ะอันนี้ซื้อว่าน้องใบเตยหืมเจ๊พึ่งนี่แหละเป็นผู้ตั้งให้อ่าอีหลาใบเตย อ้าว เที่ยวแรกว่าจังได อึ๊บอึ๊บ เออ อ้าว ขึ้นมานิ่งๆขึ้นมานิ่งๆ อึบอึบอึบโอ้มาได้อยู่มาได้อยู่ โอเค เนี่ยเที่ยวแรกแหกหมานเด้อหมานเบิดมือเด้อหมานเบิดมือเด้อ อ้าว ถ้าบ่หมานเบิดมือนี่บ่ได้เด้อ นี่ค่ะอันนี้น้องหมอนทอง หมอนทองและทะเลซ่านะคะอ้าวถ้าเบิ้งเที่ยวแรกสิไปได้บ่ ไปได้ตัว เที่ยวแรกไปได้อยู่ เอออาเย็บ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  ไปไปไปอึบอึบเอาเอากิ้งไปเอากิ้งไป <laughs> เอ้ย เพราะว่าหมองซื้อนี่มันเป็นห่มยางแม่เนาะค่ะก็เลยสิ อ่ายังบ่ทันแห้งปานใดแต่ถ้าทางทางพุ่นก็ถือว่าไปได้ด้วยดีอ่าเที่ยวแรกแหกหมานหมานเบิดมือหมานเบิดมืออ่า อ่าเที่ยวสองเที่ยวสองสิเป็นใครไม่ได้ นั่นลงไปแล้วค่ะคุณคงคอยอันนี้พี่ใหญ่เอ้ยพี่ใหญ่ได้นี่ตั้งแต่เจ๊พึ่งมาอยู่ก็ได้รู้จักกับคุณคงคอยเออ รู้จักก่อนอีกนะก่อนอืมก่อนเจ๊พึ่งมาอยู่อยู่กับพี่คงคอยนี่พี่คงคอยพี่ใหญ่เลยนะนี่ เออ แต่ก่อนเขาจะเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินเข้มๆนะคะทีนี้เฮียก็มาเปลี่ยนหัวใหม่ทำสีใหม่เออก็เลยเป็นพี่คงคอย อ่าพี่คงค่อยสิขึ้นได้บ่บัดฮานี่ ถ้าเบิงถ้าเบิงว่าพี่คงค่อยสิขึ้นได้บ่ อ่า เที่ยวแรกผ่านไปเที่ยวสองต้องผ่านไปตัวเนาะเออเฮาสิได้แหกหมาน ถ้าทั้งสี่ขั้นผ่านไปได้ไปได้ โอ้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  อึบอึบอึบดันดากแน่ดันดากแน่ มาได้อยู่เอ้ยมาได้เสยนี่ลองทางลองทาง ลองทางมาได้อยู่เพี่ย ฮึบฮึบอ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 ึบเออเรียบร้อยแสดงว่าผ่านฉลุยค่ะพี่คงค่อยขึ้นได้ทุกขั้นก็ต้องขึ้นได้ค่ะทุกคนจ๋าเนี่ยไปแล้วพี่คงค่อยไปแล้ว อ้าวเจ้าหมอนทอง เจ้าหมอนทองน้องสุดท้องของเรานะจ๊ะเจ้าหมอนทองน้องสุดท้องของทีมงานเรืองแสงนี่แหละจ้าก็น่าจะมีแค่สี่คันแค่นี้แหละคงไม่มีคันที่ห้าเอ้ยหรืออาจจะมีคันที่ห้ายังไม่รู้อ่านั่นเรื่องของอนาคตเราอย่าอย่าเพิ่งไปอ่าพูดถึงตอนนี้มีสี่คันก็ถือว่าครบถ้วนกระบวนการเออสวยงามตามท้องเรื่องพอดีพอดีค่ะไม่หนักไปไม่ ไม่เบาไปไม่เยอะไปไม่น้อยไปอ่าถือว่าโอเคพอดีพอดี อ้าว พี่คงคอยว่าไงพี่คงคอยว่าไง ไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยอ่ะไปได้เรียบร้อยจ้า พี่คงคอยผ่านแล้ว อ้าวทีนี้เฮ้ามาดูขั้นที่ ขั้นที่สาม หมอนทอง เดี๋ยวได้ติดฟิล์มติดแอร์ก็ค่อยรอขึ้น เอ๊ะรอบนเด้ปะน่ะคนมาให้ดูให้รอเอออันนี้อันนี้หมอนทองต้องรอเอ้ย ถ้าแดดออกอย่างนี้เราก็ถือว่างานเราก็จะอ่าราบรื่นอยู่นะคะทุกคนคะแต่ถ้าแบบแบบเป็นอึมครึมเหมือนฝนจะตกไม่ตกตกไปตกนี่โอ้ยวันนั้นจะเป็นอารมณ์ที่ประมาณว่าเอ่อตุ้มตุ้มต่อมต่อมเลยนะคะทุกคนคะ แต่แต่ถ้าแดดออกนี่ถูกใจค่ะถูกใจเจ๊ผึ้งมากเออ เราจะไม่อยากบ่นเลยนะคะว่าร้อนเพราะว่าเอ่ออากาศร้อนทำให้เราได้ตังค์ <laughs> โอเคไหมทุกคนอากาศร้อนทำให้เราได้ตังค์เออคำนี้ใช้ได้นะทุกคนนะเนี่ยมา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  อ่า หมอนทอง นี่ฮึบฮึบเฮ้ย นี่แหละ ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบไปเรื่อยๆ อ่าไป หมอนทองไปแล้ว คอยดูคอยดูจะผ่านทาง ทางกับเกเรกะลาดแล้วได้ประธานนี้ทุกคนค่ะเดี๋ยวให้แดดออกอีกสักหน่อยค่อยปาดค่ะปาดทีละนิดละน้อยละนิดละน้อยไปเรื่อยๆแต่หมอนทองเขาไปได้ เขาก็ไปเรียบๆเนิบๆของเขา สไตล์หมอนทองนะคะทุกคนจ้าเอออ่ะอันนี้เที่ยวที่สามค่ะเที่ยวที่สามได้เวลาจะไปฉีกที่ทัวร์แล้วนะคะโอ้ยเนาะ ไปแล้วไปแล้วอ่า มา คันที่สี่ นอกทะเลซ่าเอ้ยคันที่สี่ทะเลซ่ามื้อนี้ทะเลซ่ารังท้ายรังท้ายนะจ๊ะ ญาติ ญาติพี่มิมอ่ะ ลุงพี่มิมหรือเปล่า แซวแซวแซวได้แซวแซวพี่มิมนิดหนึ่งนะคะห่างหายสองวันไม่ได้แซวใครเลยวันนี้แซวพี่มิมนี่แหละ พี่มิมมาให้เราแซว <laughs> ทะเลซ่า อ้ามา ทะเลซ่าเนิบเนิบมาทะเลซ่า เดี๋ยวเพิ่งจะไปฉีกตัวแล้วนะ อ่ามามา เออ ไปแล้วเอ๊ะ เนอะไปแล้วค่ะทุกคนค่ะครบกระบวนการทั้งสี่คันนะคะบายบายพี่ไขลานนะคะพี่ไขลานอยู่ที่บ่อนี่แหละเด้อเดี๋ยวเอ่อเอาเพิ่งจะไปฉีกตัวแล้วนะจ๊ะพี่ไขลาน บายบายคนขับไขลานน้ำหนา <laughs> เอาไปไปไปพี่น้องไปเฮาไปไปเบิ้งมองเทดินของเฮาแล้วเออไปใส่หมวกใส่หยังไปแล้วเดี๋ยวเฮาสิอู้งานบ่ได้บ่ได้บ่ได้นิสัยบ่ดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะเฮาห้ามอู้งาน <laughs> โอ้ยเบิ่งทางแม่พี่น้องค่ะอ่ะ ธรรมดา เริ่มต้นมันก็จะทุลักทุเลหน่อยนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเหยียบซ้ายเหยียบขวาทะแยงเหยียบหมุนซ้ายหมุนขวากันไปก็ค่อยค่อยดีขึ้นแหละแต่ถ้าเหยียบแต่ร่องเดิมร่องเดิมมันก็จะจบเกมนะจ๊ะต้องขยันเหยียบซ้ายเหยียบขวารถเบาเหยียบไปเอออ่ะ โอ้ยทีมงานของเจ๊พึ่งนี่ก็ได้เนาะ เก่งๆทั้งนั้นเลยหนูไปได้เรียบร้อยสวัสดสวัสดโอ้ทางแม่ มาแล้วอ่ะนู่นปลาเย้ยกับตาต้าน่าจะอยู่นู่นนะคะ ทุกคนจ๋า เอออ่ะ ก็จะประมาณนี้ ลุยกันที่สนาม โรงเรียนบ้านกรวดวิทยาคารเช่นเคยนะคะ แล้วค่อยเจอเจอกันใหม่นะ เอา นั่นค่ะ เจ้าจอนเดียกับเจ้าคูโบต้า วันนี้ก็สองแรงแข่งขันเช่นเคยค่ะทุกคนค่ะ อยู่ครบทีมครบถ้วนทุกกระบวนการเนี่ยแล้วจะเจอกันใหม่นะ เอฟ ซี ที่น่ารักค่ะเดี๋ยวจะเพิ่งจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมเรื่อยๆนะ เดี๋ยวจะเอาช็อตเด็ดๆมาฝากนะจ๊ะรักและคิดถึงค่ะ สวัสดีมีชัยทั้งวัน สวัสดีค่ะ